สรุปขั้นตอนการประกอบพิธีฮัจญ์ตะมัตตุ สรุปละ 1ของอิหรอมอุมเราะห์ 2ตอวาฟอุมเราะห์ 3สะแอ เราเสร็จสิ้นภารกิจอุมเราะห์เรียบร้อยเราขออิหรอมฮัจญ์ ฮะ หลังจากนั้นเราค้างแรมที่มีนาในวันที่8ซุลฮิจญะห์ หลังจากนั้นวันที่9เราวุกุฟที่อาราฟะห์ นะครับคืนที่10เราค้างแรมที่มุซลิฟะห์ วันที่เช้าวันที่10เราขว้างเสาหิน และ เราเชือดสัตว์ วันที่อยู่ในวันที่10นะครับยังวันที่10หมดเลยนะแปลว่าทั้งหมดนี้ตั้งแต่วันที่อะไรครับ วันที่กลางคืนของมุสลิฟะห์ขว้างเสาหินตอนเช้าเชือดสัตว์โกนผม พอวันที่11ตอวัฟอิฟาดอห์ นะครับคืออาจจะเข้าไปในวันนั้นได้ไม่เป็นไรแล้วแต่ นะครับแล้วก็ ภารกิจที่12 13ก็แปลว่าเราอะไรครับขว้างเสาหิน3ต้นนะแล้วก็3วัน11 12 13และสุดท้ายคือตอวัฟวะดะทั้งหมดมี13ภารกิจ ทั้งหมดมี13ภารกิจจนกระทั่งเสร็จสิ้นภารกิจของฮัจญ์ ท่านดูนะอันนี้เป็นภารกิจท่านอาจจะไม่ต้องดูวันในตัวเลขที่เขียนคือภารกิจที่ปฏิบัติ ถ้าอย่างนี้แปลว่าสิ้นสุด